สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้วันที่เก้าเนาะวันศุกร์ที่เก้าใช่ไหม วันนี้ทั่วประเทศจัดงานวันเด็กกัน แล้วก็ จัดงานวันเด็กกันนะคะวันนี้วันที่เก้าตามโรงเรียนสถานที่ต่างๆเนาะ จัดมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้วันที่สิบก็เป็นวันเสาร์บางที่ในเมืองก็จัดวันเสาร์เนาะ ก็ได้ออกเที่ยวกันเด็กๆแต่ว่า น่าจะเป็นวันที่วันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์น่าจะเป็นวันที่เลือกตั้งอบต.ทั่วประเทศเนาะ ก็เป็นความคึกคักเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของ ไทยเฮาที่จะได้เลือกตั้งนายก อบต.หรือว่าสมาชิกอบต.นะคะเนาะวันที่สิบเอ็ดทั่วประเทศเนาะพร้อมกันนอกจากสธ.สธ.นี่เพิ่นยังผ่านไปแล้วบ่แต่ปีกายเนาะก็บ่รู้คือกันผู้ใดอยู่เขตเทศบาล ขึ้นกับสธ.เทศบาล ก็เลือกผ่านไปแล้วเหลือแต่อบต.ทั่วประเทศบัดนี้ค่ะเนาะ หนาวหนาวหมู่บ้านนี้มื้อนี้ก็หนาวเย็นหมู่บ้านนี่ลมเบิดมื้อหนาวเบิดมื้อทั้งลมทั้งหนาวมื้อนี้ทั้งเย็นแต่ว่าบ่ทันมีเห็นลมเนาะ บ่ทันเห็นลมค่ะมื้อนี้ลาวพัฒนาเฮาก็ วางหนึ่งนั่น งวดที่แล้ว ออกตัวใด เจ็ดหกห้าสาม อ้าเจ็ดหกห้าสาม ก็มาถือล่าวัดใจอีกล่ะค่ะท่านผู้ชมถือ ถือล่าวัดใจของแอดกาแฟดำแอดกาแฟดำก็อยู่ในกลุ่มเพิ่นก็ลงให้อยู่เด้กลุ่มกลุ่ม วี ไอ พี น่ะเพิ่นอยู่สามกลุ่ม กลุ่ม วี ไอ พี แต่ว่ากลุ่มอื่นๆน่ะจะรู้สึกว่าเต็มเนาะ เดี๋ยวกลุ่ม วี ไอ พี บ่นั้นเต็ม แต่ กลุ่ม วี ไอ พี ยังไม่เต็มนะคะทักไปหาแอดมินเฮาได้ค่ะเนาะ เพิ่นลงให้เองค่ะเพิ่นลงให้เอง เพิ่นอยู่ในกลุ่มเพิ่นลงให้เอง แต่กลุ่มอื่นๆนี่บ่มีแต่ว่ามีแต่กลุ่ม วี ไอ พี นี่เพิ่นลงให้เนาะค่ะ กลุ่ม วี ไอ พี จะมีจะมีเซียนหวย ทุกเซียนกับเจ๊หมวย ตัวรูดตัวจอเพิ่นตัวรูดเพิ่นก็เข้าดีเด้ตัวจอเพิ่นก็เข้า ตรงกันว่ามื้อนี้มาตรงกันกับ แอดกาแฟดำเจ๊แดงอ่านเบิ่งแล้วเพิ่นคุยกันเนาะเพิ่นคุยกันมาตรงกันพอดีนะแต่ว่าลาววัดใจไม่รู้จะมาตัวไหนถ้าตรงกันยังสิก็จัดได้แต่วิ่งคนละตัวบ่แค่นั้นล่ะ แต่ว่าวิ่งน่ะเมื่อกี้วิ่งเจ็ด ตัวตัวนั้น ไม่มีสี่คู่เนาะ ลาววัดใจมีแค่สี่คู่ เพิ่นวิ่งเจ็ดแล้วก็ ตัวเจาะมีเจ็ดหก ก็ได้ได้ทั้งตัวรูดได้ทั้งตัวเจาะค่ะมือวันพุธที่ผ่านมานั่นเนาะ แต่สำหรับอื่นๆน่ะ เจ้าว่าถูกเออ ค่ะ ช่องไอ้ ใหญ่ๆข้างนอกนะกลุ่มใหญ่ข้างนอกกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มเรานะกลุ่มใหญ่ๆเลยนะข้างนอกเจ๊แดงก็แชร์เขามาให้อยู่เจ้าใดมันแม่นนะแชร์เขามาในกลุ่ม วี ไอ พี ให้อยู่นะคะพยาเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ทักแอดมินได้เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละค่ะเนาะ ทักแอดมินได้ มีทุกเซียนมีเจ๊หมวยมีเซียนฝั่งธนมีวาสนาพารวยมีแอดกาแฟดำมีลุงตะวันเพิ่นอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เนาะค่ะแต่กลุ่มธรรมดาจะบ่ใครมีเพิ่นบ่ใครมีเพิ่นดอก เลือกลงให้เฉพาะบางกลุ่มเนาะนะ สนใจทักเข้ามาค่ะ สวัสดีครับค่ะแม่แม่พี่พี่ทุกท่านขอบคุณมากสำหรับแนวทางวันนี้วันนี้สาธุขอให้ ปังๆทุกท่านเอ่อ เอฟ ซี อยู่ในกลุ่ม โอเควันนี้รวยอ่า เอาไปเบิ้ง ตัวเลขนำกันเนาะค่ะฝาก ไอ้ติดตามแล้วก็ อ่ะจังโฆษณา สินค้าเฮาก่อนจังโฆษณาเนาะค่ะเนาะก็ครีมหนึ่งชุด ประกอบด้วยกลางคืนกลางวันแล้วก็ตัวนี้ยิ่งหนาหนาวริ้วรอยแล้วก็ ชุ่มชื่นผิวพรรณในหนาหนาวไม่แห้งแตกกันหน้าเจ๊แดงบ่มีแห้งมีแตกมีขุยล้างแล้วก็ ไอ้ล้างแล้วก็บ่มีนั่นครับ บ่มีแห้งบ่มีแตกบ่มีเป็นขุยเนาะนะ หน้าคงทน สภาพผิวแข็งแรงผิวชั้นนอกผิวชั้นใน อุ้มน้ำเป็นผิวที่อุ้มน้ำแล้วก็ เต่งตึงตลอดเวลาค่ะไม่ว่าผิวชั้นในชั้นนอก นี่ค่ะโอเครวยๆจะเรียกมา นี่ก็ อยู่ในกลุ่มนะเนี่ยกลุ่ม วี ไอ พี มียังไม่เต็มเนี่ยมีแค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนี่ย ไม่มีโฆษณาไม่มีลิงก์อะไรนะ มีแต่เซียนหวย อยู่กันแบบพี่น้องคุยกันล้วนๆค่ะ ตัวเลขลงล้วนๆไม่มี ไม่มี โฆษณาไม่มีลิงก์หวยนะคะ ก็ วาสนาพารวย อยู่ที่แปดกับเก้าค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อ <coughs> เด่นที่แปดกับเก้าเจาะแปดศูนย์เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดแปดบ่เข้าหลายงวดละตอนนั้นเข้าโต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 กันสี่งวดซ้อน แล้วมาหยุดแล้วมาเข้าโตโตเข้าบ่อยนะคะเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าเลย ว่าสิเข้ารอบใดก็บ่เข้า ก็เสียเงินไปหนักคือกันเด้ <laughs> คิดว่าบ่เข้าสามรอบแล้วรอบสี่ต้องเข้ารอบห้าต้องเข้ารอบหกต้องเข้าก็ ยังบ่เข้าเนาะขอบอกตามตรงเผลอๆมันสิออกทั้งสามตัวเด้อค่ะยามเราเผลอยามเราบ่ซื้อนะ เข้าดีเวลามันเข้าแล้วก็อยากให้ซื้อต่อๆกันไปเลย เวลาเข้าเข้าทีละสามงวดสี่งวดเนาะ ค่ะ เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะแปดศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็แปดเก้าเท่านั้นมีสามตัวเท่านั้นเนาะคือศูนย์แปดเก้านี่สลับกันไปมาก็มีอีกตัวที่ศูนย์แปดแปดนะคะถ้าเบิ้ลก็แปดแปดเก้าเก้า อันนี้สำหรับห้าน้อยค่ะ ห้าน้อยเพิ่นเขาเดียวลองเบิ่ง เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแปดค่ะ อันนี้คือเซียนฝั่งธน เมื่อนั้นเพิ่นก็รูดที่เจ็ดนะ ก็เข้าตัวรูดคือกันค่ะ แล้วก็มีเจ็ดหกอยู่ตรงตำแหน่งนี้เนาะ หกเจ็ดมันก็เข้าคือกันค่ะ เข้าเหมือนกัน ค่ะ เซียนฝั่งธน สามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ถ้าแปดมาก็สองแปดหนึ่งแปดสี่แปดสามแปด ถ้าติดศูนย์กับเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดบนล่างนะคะ เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองสี่เจ็ด สี่แปด สามสองสี่สามสี่แปด ก็เด่นน่าจะเด่นสองสี่อยู่ไหนล่ะ คือบ่มี กับสี่แปด มีสี่แปด สี่แปด สองสี่เพิ่นคือบ่จับให้อยู่ใส่ เพิ่นคือให้สามสองสี่เจ็ดสองสี่ อ๋อ สามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ สองแปด หนึ่งแปดสี่แปดสามแปด เซียนฝั่งธน ค่ะ ตัวนี้ก็คือแอดกาแฟดำ วิ่งรูดหกค่ะ หกหนึ่งหกศูนย์อย่าลืมนะค่ะเดี๋ยวจับใส่กันตัวเด่นกับตัวเด่นเมื่อนั้นก็เข้า หกสี่หกเก้าบ่ มาเข้าหยังเข้าสี่หนึ่ง ออกสี่หนึ่ง หรือมาออกเก้าสอง เพิ่นโฆษณา นายกอบต.วิ่งรูดหก หกศูนย์ หกหนึ่งหกสามศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ อ๋อ กันก็หกหก หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกสาม เก้าศูนย์สาม นี่คือแอดกาแฟดำเนาะค่ะอย่าลืมตำแหน่งที่หกศูนย์นะคะเนาะ เมื่อนั้นก็มาออกอยู่ตำแหน่งที่ ศูนย์สามคือกันค่ะ เด่นที่ศูนย์หกกับศูนย์สาม ของแอดรุ่งตะวันนะคะ หกศูนย์หกห้าถ้าหกมาเนาะหกศูนย์หกห้าสี่ศูนย์สี่ห้าเนี่ย อ๋อตรงกันกับเซียนฝั่งธนคือหกศูนย์นะคะศูนย์สองหนึ่งสองแปดสาม แปดห้าถ้าแปดมากับแปดสามแปดห้า ถ้าสี่มาสี่ศูนย์สี่ห้า ถ้าหกมาหกศูนย์หกห้า ถ้าสองมาสองศูนย์สองหนึ่งสอง ตัวกันหกเก้าศูนย์ศูนย์แปดสี่ หนึ่งสี่นะคะ สามตัวก็ศูนย์หนึ่งสองห้าหนึ่งสอง สองแปดห้าห้าแปดห้า ห้าแปดห้ากับหนึ่งสองก็คือตัวเด่นเหมือนกันเนาะ นี่เสี้ยนน่ะ ตัวเดียวกัน นี่หกศูนย์กับศูนย์สามศูนย์สามศูนย์หก ศูนย์สามศูนย์หกอ้าวตัวเดียวกันบ่กับเซียนฝั่งธน ศูนย์สามหกสามศูนย์หกแปดหกแล้วก็ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สามหกศูนย์สามสำหรับเจ๊หมวยเนาะค่ะเนาะ อืม มีสี่หก หกหนึ่งหกสามมีหกมีหกศูนย์หกสามคือกันมีศูนย์สามศูนย์หนึ่งบ่ เจ๊หมวยมีศูนย์หยัง ตกกันหกหกหนึ่งหนึ่ง มีศูนย์บ่มีศูนย์สามเป็นแค่ไหม ศูนย์หกศูนย์สาม หกสามแปดหก หกสาม อืม ของตัวของหนึ่งแปดหกนะคะเนาะ เอา หกหนึ่ง หกศูนย์นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เนาะ เล่าวัดใจต้องเอาอยู่ในกลุ่มนะคะใครอยากเข้ากลุ่มกัน ทักแอดมินเฮาได้เลยค่ะยูเจเดงขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ กับหวยไม่ออกวัดปูบอก ปูบอกไม่ออกวัดมาแล้วค่ะเอาท่านผู้ชมขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ